อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมในทุกเช้าครับกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับหรือว่าถ้ามีข่าวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ส่งเป็น thanks ก็ได้นะครับในการสนับสนุนช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของโทมัสทูเคิลครับ กับการคุมทีมชาติอังกฤษนะครับก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดทั้งการเดินทางหรือการทำงานครับก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับไปว่าถึงเรื่องราวของโทมัสทูเคิลนะครับซึ่งจริงๆมีข่าวมาตลอด สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเริ่มที่แรกที่รายงานก็คือ The Times ครับ The Times เนี่ยรายงานช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มบ้านเราครับบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับช่วงดึกเวลาบ้านเราประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งน่าจะประมาณนี้ครับเป็น Here we go ครับโทมัสทูเคิลบรรลุข้อตกลงในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษโดยมีการบรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับแล้วก็จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งฝั่งของ Sky Sport ก็ขยายความเพิ่มนะครับเรื่องของโทมัสทูเคิลเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับโดยทูเคิลจะได้รับเงินที่5ล้านปอนด์ต่อปีนะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัวต่อหน้าสื่อมวลชนที่เวมบลีย์ในวันพรุ่งนี้ตามเวลาของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับ ขณะเดียวกันครับมีอัปเดตเรื่องราวของรีซเจมส์หลายคนสอบถามเข้ามานะฮะ ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยรายงานว่ารีซเจมส์เนี่ยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องในวันนี้ครับหลังจากที่เพิ่งกลับมาซ้อมเป็นครั้งแรกในช่วงเมื่อวานนับตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเพื่อฟื้นฟูความฟิตของเขาให้กลับมาเต็มที่ แต่ว่ามีรายงานจาก Evening Standard นะครับก็เป็นสื่อที่เชื่อถือได้เนี่ยบอกว่ารีซเจมส์เนี่ยอาจจะกลับมาลงสนามได้ในวันที่ 7 พฤศจิกายนครับในเกมที่ต้องเจอกับ FC Noah นะครับในศึก Conference League นะครับก็ถือว่า Evening Standard รายงานวันที่จะกลับมาชัดเจนของ ทางรีซเจมส์นะครับก็ถือว่าเอาเกมแบบไม่ต้องเข้มข้นมากครับลงเล่นกับ FC Noah นี่ก็น่าจะสบายๆเวลาอ่านชื่อ FC Noah ทีไรเนี่ย อดจะคิดดีไม่ได้เลยนึกถึงเส้นเลียบด่วนที่ทุกทีเลย FC Noah เนี่ยนะฮะขณะเดียวกันครับก็เมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลเป็นข่าวดีครับของโคพาลเมอร์ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนจากการโหวตของแฟนบอลพรีเมียร์ลีกก็คือ PFA Premier League Fan Player of the Month นะครับโดยสมาคมนักฟุตบอลอาชีพนะครับก็กวาดทุกรางวัลนะสำหรับโคพาลเมอร์นะครับขณะเดียวกันเกมบิ๊กแมตช์ใน สุดสัปดาห์นี้นะครับที่เชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลพรีเมียร์ลีกในกลับมาเตะแล้วนะฮะในสุดสัปดาห์นี้ก็จอห์นบรูคส์ครับจะทำหน้าที่ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีขณะที่ไมเคิลโอลิเวอร์ครับจะเป็นผู้ตัดสิน VAR นะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของบทสัมภาษณ์ครับโอ้หลายเรื่องเลยถือว่าน่าสนใจอยากให้เพื่อนๆฟังโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ของพอลวินสแตนลีย์กับลอเรนซ์สจวตครับ พอลวินสแตนลีย์ออกมาพูดถึงว่าทำไมเชลซีต้องเซ็นนักเตะ ยาวๆด้วยเขาบอกว่าถ้าการเซ็นสัญญายาวมีไว้สำหรับกฎ PSR อย่างเดียวเนี่ย ก็คือกฎเกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะฮะเราคงจะหยุดทำนานแล้วนั่นไม่เคยเป็นจุดประสงค์หลักของกลุ่มเจ้าของตอนที่เราได้คุยกับพวกเขาถึงวิธีการทำงานและการที่เราเห็นแนวทางของสโมสรอีกทั้งเรายังได้รับข้อเสนอเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับหนึ่งในนักเตะอะคาเดมี่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เราก็ได้ปฏิเสธไปมีการเข้าใจผิดมากมายครับไม่ใช่แค่เรื่อง PSR ครับ ทั้งเรื่องเงื่อนไขสัญญาและสถานการณ์ต่างๆนะครับพูดง่ายๆเลยนะสรุปเลยคือการเซ็นสัญญานักเตะ 7-8 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับกฎทางการเงินครับแต่มันเป็นนโยบายสโมสรนะฮะที่จะเซ็นสัญญายาวด้วยนะฮะ PSR ไม่ใช่เหตุผลหลักนะฮะขณะเดียวกันลอเรนซ์ สจวตก็บอกว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเป็นสโมสรที่ได้ลุ้นแชมป์ในทุกๆถ้วยอย่างมั่นคงและเราต้องการจะให้สโมสรเป็นในทางนั้นด้วยการเล่นฟุตบอลที่ชัดเจน นี่คือความตั้งใจของเรานะครับ ขณะเดียวกันครับอันนี้น่าสนใจ หลายคนเนี่ย เข้าใจเรื่องของคอนอร์ กาลาเกอร์กับเมสันเมาส์ไปในหลายรูปแบบแต่ว่าพอลวินสแตนลีย์ออกมาเปิดเผยครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับกฎ PSR นะครับมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขสัญญาและสถานการณ์ต่างๆชื่อของนักเตะ2คนที่คุณพูดถึงก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาที่เราต้องเผชิญซึ่งการผลักดันเยาวชนขึ้นมาเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเราพูดง่ายๆว่าการปล่อยกาลาเกอร์กับเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะสัญญาที่กำลังจะหมดก็อย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งครับในยุคของเจ้าของใหม่เนี่ย ถ้าสัญญาเหลือปีสุดท้ายนะครับรับรองว่าปล่อยแน่นอนเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนรูดิเกอร์เหมือนคริสเตนเซนรับรองเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะนอกจากนี้ลอเรนซ์ จวนก็บอกว่าหนึ่งในข้อความที่กลุ่มเจ้าของส่งให้เราตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือนี่ไม่ใช่การคว้าชัยชนะในระยะสั้นหรือโปรเจกต์ในระยะสั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับประสบความสำเร็จในระยะยาวนอกจากนี้พอลวินสแตนลีย์ก็บอกว่าเอนโซ มาเรสกาคือคนที่เราชื่นชอบและอยากดึงมาคุมทีมพวกเราเห็นเขาเป็นผู้จัดการทีมในระยะยาวครับนั่นคือสิ่งที่พวกเรามองเห็นเขามีคุณลักษณะที่ดีในการจัดการสโมสรและคุมทีมนี้ นอกจากนี้ครับพอลวินสแตนลีย์ก็บอกว่าถ้าพูดตามตรงเกี่ยวกับโคพาเมอร์เนี่ยเขาแสดงความมุ่งมั่นที่จะย้ายมาที่นี่และนั่นคือนักเตะประเภทที่เราต้องการด้วยทัศนคติและความกระหายที่อยากย้ายมาร่วมทีมกับเรา นอกจากนี้พอลวินสแตนลีย์ถูกถามว่าพาลเมอร์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตได้หรือไม่พอลวินสแตนลีย์ก็บอกว่าไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาเป็นได้แน่ครับเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่คุณสามารถเห็นได้ในสนามคุณสามารถเห็นได้ทั้งในการซ้อมในการแข่งขันจริงซึ่งเขามีคุณสมบัติแบบนั้นอยู่ นอกจากนี้ครับ ก็ ลอเรนซ์ สจ๊วตก็ยังพูดถึง ตอนที่เชลซีสนใจโคพาเมอร์แล้วก็ไม่เชื่อว่าซิตี้จะตกลงนะฮะเขาบอกว่าพวกเราไม่คิดเลยครับว่าจะสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้จริงๆมันมีความรู้สึกว่าไม่โคพาเมอร์คงไม่ได้มีไว้ขายเราพูดถึงเขาตลอดในช่วงตลาดซื้อขายนั้นนะครับ และเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายตลาดพวกเราคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับผู้เล่นในตำแหน่งนี้ชื่อของพาลเมอร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกครั้งและพวกเราคิดว่าลองดูกันสักตั้งลองดูว่าจะทำอะไรได้บ้างและเราก็ได้รับข้อมูลกลับมาว่าดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้ก็ถือว่าสุดท้ายก็กลับมาได้นะฮะก็เอานักเตะคนนี้มาได้ขณะเดียวกันครับคริสตันก็พูดถึงเสียงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของโคพาลเมอร์ในทีมชาติอังกฤษนะครับเขาบอกว่าคุณกำลังพูดถึงนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นกับสโมสรอย่างไร้ที่ติเมื่อเขาสวมเสื้อทีมชาติอังกฤษครับผู้คนวิจารณ์เขาจากฟอร์มการเล่นแค่2นัดที่ผ่านมาเราอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเขาจากอะไรแบบนี้เลย ขณะเดียวกันครับเอมูเนลเปอร์ตีอดีตมิดฟิลด์เชลซีก็บอกว่านักเตะเชลซีที่ได้รับสัญญายาวเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนพวกเขาถูกหวยครับพวกเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วพวกเขาสามารถอยู่กับสัญญานี้ไปได้อีก9ปีโดยไม่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะได้สัญญาใหม่ ขณะเดียวกันครับมีรายงานครับจากสื่อในโปรตุเกสนะฮะก็ฟังหูไว้หูบอกว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยพร้อมที่เจรจาในการขายวิกเตอร์เกียวเกเรสครับด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่า100ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์เท่านั้นนะครับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงเนี่ยทางสโมสรไม่มีความคิดที่จะขายเกียวเคเรสเว้นแต่ว่าจะมีคนจ่ายค่าฉีกสัญญาที่มีมูลค่ามากกว่า100ล้านยูโรนะครับก็คือถ้าต่ำกว่า100ล้านยูโรเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงซัมเมอร์นะซึ่งไม่รู้ว่าแฟนเชลซียังอยากได้วิกเตอร์เกียวเคเรสหรือเปล่าแล้วถ้าต่ำกว่า100ล้านยูโรเนี่ยแฟนเชลซีจะยังชอบไหมนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็เรื่องของโทมัสทูเคิลแฟนๆสิงห์บลูมีความเห็นอย่างไรกับการที่ทูเคิลคุมทีมชาติอังกฤษก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคิดว่าจะพาอังกฤษประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็น่าจะสนับสนุนโทมัสทูเคิลกับการคุมทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่ง Daily Mail เนี่ยเขาก็รายงานเพิ่มเติมมาผมแถมให้แล้วกันนะมีช่วงดึกตอนช่วงประมาณตี 3บ้านเราบอกว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยเตรียมแต่งตั้งโทมัสทูเคิลเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษ นะแล้วก็จะพิจารณาที่จะคุมทีมในการเจอกับสหรัฐในเดือนมิถุนายนปีหน้าโดยอาจจะพบกับทีมชาติสหรัฐที่มีโปเชติโน่กุนซือของเชลซีคุมก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะได้เห็นโปเชติโน่เจอกับโทมัสทูเคิลนะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะใครอยากสนับสนุนช่องสามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ